ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้คุณนายไปทำงานไม่ได้อยู่กับเขานะคะ ก่อนนอนเขาเลยงอแงนิดนึงนะคะ น้องค้ำคูณก็จะงอแงนิดนึง เพราะว่าวันนี้คุณนายไม่ได้ร้องเพลงให้เขาฟังนะคะ เขาก็เลยงอแงเหมือนทำตัวเหมือนเสียใจยังไงบอกไม่รู้อ้อนแม่ตลอด ก็เดี๋ยวก่อนนอน ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะจะ4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวคุณนายร้องเพลงให้น้องฟังนิดนึงก่อน ใครบ้างจะรู้ฉันดูมี สุข สนุกสนาน ร้องเพลงเบิกบาน กล่อมโลก แต่ใครจะรู้ ไม่นานชีวิตฉันโศก แสนวิปโยคกินน้ำตา ชีวิตระทมเขื่อนคมตรมหนัก พายรักสับสน แต่งงานกี่หนเลิกรา คนรักหักหลังนอกใจทิ้งไปไม่ลา เลี้ยงลูกกำพร้าขาดพ่อ น้ำตาน้องหล่น บนพื้นที่นอน อาบแก้มเปียกหมอนยังไม่ พอ อุบัติเหตุครั้ง ใหญ่ เกือบตายเลยหนอ กรรมได้เคยก่อตามพลาน ร้องเพลงฝากไว้เพื่อใครได้ ฟัง ความหวังสูญสิ้น ก้มหน้าจูบดินสถาน หากตายชีพวายชีวาวาดสิ้นทรมาน น้ำตาของฉัน คงเหือดแห้ง ค่ะ ก็ นอนคว่ำหน้าแล้วร้องเพลงก็จะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลูกไม่ยอม เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่ให้คุณนายนอน ก็เลยนอน <laughs> ร้องเพลง ไม่งั้นเขาไม่ยอม เขาก็จะอ้อนอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีสัตว์เนาะเขาก็จะมีหัวใจเหมือนกันนะคะ คุณนายก็อยู่กับแมวตัวหนึ่งก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะแบบอยู่กับเรา เขาไม่มีเพื่อน อย่างเราเป็นมนุษย์เรายังได้ออกไปทำงาน เรายังเห็นเพื่อนเห็นคนนั้นคนนี้นะคะ แต่สำหรับเขาเขาไม่มีใครเนาะเห็นไหมคะ